คือ มาค่อยปรุง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มากินจิ้มจุ่มกันครับผม พี่น้องลางคนถามว่าแพรวาส่งแจ่วจั่งใด นี่ พริกข้าวคั่ว ผงนัว ดีครับผมดีของแท้
ลืมเอาน้ำปลามาพอขอน้ำปลา
น้ำปลา ใส่ดีน้องพรลงไปด้วยจะได้ขมๆครับผม
ผู้ใดบ่มักขมก็ บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้ขมตายว่า ต้นหอมผักชี มากินแจ่วฮ้อนนำกันครับพี่น้อง
เหยาะน้ำนี่จักหน่อย
นี่ น้ำซุปใส่ด้วย นี่เราก็ได้น้ำจิ้มแล้ว
มาจ้ะกินซุย
เห็นไหม เนื้อน่องลายนะครับส่วนน่องลาย ส่วนผักก็มี นี่แหละ ผักกาดผักบุ้งแต่ว่าอย่าลืมโหระพาครับผมเห็ด เข็ม มากินกับแพรวาครับ อากาศ หลังจากฝนตก เนาะ เตาไหม้พอดี เต็มหม้อเลย ใส่น้ำหลายพอเธอ ใส่เพียลงไปน้ำเด้อครับผม ใส่วุ้นเส้นด้วยเหรอแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำเพอีกแล้ว มื้อนี้ไปได้จิ้มจุ่ม มาจ้ามากินนำกัน ที่มันเป็นฟองที่เพชรใส่เพียได้จ้าพี่น้อง บ่มีหยังเพชรใส่เพีย
เพีย เพียหรือเบี้ย
เพชรใส่เพีย หม้อไหม้จ้า
ฉลองหมอไหมบ่แม่
หม้อเก่าแตก
บ่แตกหัว
หัว แต่หน่อยเพื่อ บ่อยากปะแล้วปะอีกมันก็เลย ของมันพังแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเสียมาใส่ในครัวเฮียนจ้ะ เพิ่นบอกว่าของที่มัน
ของแตก
ของแตกของหัวเพิ่นบ่ให้เอามาใส่ในครัวเฮียนดอกมันสิแตกมันสิร้าวมันสิสาน เนื้ออันนี้ จุ่มนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง
นี่กินเขาก็เขาพัดแล้ว
กอดกอด
โอ้
ใช่ล่ะ
จับตาจับตา
เห็นทัพพีข่อยบ่
ถ้าพี่บอกแม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังข่อยตักอันนี้ซื่อๆ
ทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อน อาบ อาบ อาบทุจ้าก่อน
จ้าก่อนลูก
จ้าก่อนจ้าสวยๆก่อน
ช้อนปะจ้าป้าป้านานาก่อน
จ้าสวยๆก่อน
จ้าก่อน
อาบน้ำเรียบร้อย
จ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อนเอาแม่เอาให้จ้าเอาจ้า กินเส้นบ่เดี๋ยวแม่ลวกเส้นให้
อุ้ยกินไม่ได้ อุ้ยมันขมมะ
เออแม่น
แกกินข้าวแล้วไม่กินหรอก
ว่ามันขม ไข่ ยั่วๆพูดแล้ว อยากเว้าคือเขานะ ไข่ยั่วๆ
เดี๋ยวพ่อไปเอาถ้วยมาให้ อยากเล่นเหรอ เจ้าหน่อยบ่ท่านกินครับ กำลัง กินน้ำเก๊กห้วยอยู่ หัวคาข่อย
มันราคาอ่อน แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ จุจุจุ
โอ้ยลืมเสียบไหม
เอา
นี่ล่ะ
พี่น้องจังว่าบ่ได้ยินติ ลืมเสียบไหม ที่มันเป็นฟองฟองขี้เพียเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินขี้เพียก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าแพ้กินจ้ะ
มันสุกแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยจะกินอะไร
มีของฝากความเด้
โอ้ ลืม ติ้งติ้ง
ก็ไม่เอาให้
พรุ่งนี้พี่เน่กินอันนี้ไหม กินอันนี้ไหม นี่
เห็นบ่บุ้ย
เดี๋ยวตอนไหนขอแกะก่อนเด้อ อันสินั่นเดี๋ยวที่บาทนี่ หมูแพรวาเพิ่นฝากมาให้
บ่คิดว่าเพิ่นจะฝากมาให้ดอก
ฮะ ปาน
เพิ่นว่า
แม่จับดีๆเด้อ จับดีๆเด้อ ลงเส้นลูกเด้อ
โอ้ภูยังไงเลย เพิ่นฝากมาให้
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเพื่อน
เพื่อนเพื่อน เผ็ด
สิใส่กล้องไว้บ่
ใช่ไว้จ้ะ
บ่ใส่ไว้ดอก มันเป็นหรอบ่
จักเหลียวข่อยเฮ็ดเบิ่งบ่เป็น
ข่อยเคาะที่ล่ะ ห้ามห้าม
พาได้หรอบ่
ห้ามห้าม ตอนนี้ข่อยขายทุเรียนไม่ต่อก็ได้ เดี๋ยวมือจังพา
เพิ่นขายทุเรียนน่ะ เพิ่นเลยว่าแกอยากกินเหรอ เลยว่า
มา
อยากกินอยู่
น้ำมันเลอะ
เพิ่นก็เลยว่า
โอเค
เดี๋ยวฉันส่งไปให้กินฉัน
โอ้ เอ๊ะโอ้
ค่ะ ขอบคุณอีเพียน
นี่ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง ครับ เอาตบพ่อทำไม
แซ่บ ขมตายว่ะ ขมตายบ่เอาเรื่อง เนื้อน่องลายขาลายนี่ จุ่ม มันพลอยพี่น้อง
เนี่ย
แต่ถ้าเนื้อเสือนี่
เนี่ยขึ้นมานี่
ต้องเอาไปเนี่ย ลูกข่อยหิวนอน ลูกข่อยนอนเที่ยเดียวมื้อเนี่ย
มานี่ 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 พ่อเปิด
เนื้อเสือต้องเอาไปจุ